เยาวชนเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมากและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในหลายพื้นที่ เยาวชนคนรุ่นใหม่มีจิตอาสาต้องการเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในพื้นที่เพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอย่างเช่นกลุ่มเยาวชนบ้านปะกาฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี Gen Z อาสาในพื้นที่ได้รวมตัวกันสร้างพลังคนรุ่นใหม่จัดกิจกรรมเดินวิ่งเก็บขยะภายในชุมชนบ้านเกิดขึ้นเพื่อสร้างความรักความสามัคคีปรองดองช่วยเหลือกันและเป็นการส่งเสริมการมีน้ำใจที่เอื้ออาทร
ในฐานะที่พวกเราเป็นเยาวชนที่อาศัยในชุมชนแห่งนี้ พวกเราจึงเล็งเห็นถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น จึงมีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาโดยการเป็นอาสาสมัครให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ และนำสื่อที่สะท้อนให้คนในชุมชนรู้ถึงปัญหา และปลูกฝังให้คนในชุมชนรู้จักการรักษาสิ่งแวดล้อม มีการชวนคนในหมู่บ้านแบบบ้านใกล้เรือนเคียง วิ่งเก็บขยะ ใช้ชื่อโครงการว่าวิ่งเก็บขยะในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้คนออกกำลังกาย และสร้างความสะอาดให้กับชุมชนของตนเอง โดยเป็นลักษณะการส่งต่อจากชุมชนสู่ชุมชน แบบส่งไม้ต่อวิ่งผ่านวัดมัสยิดชุมชน ซึ่งการเก็บขยะจะช่วยลดภาวะโลกร้อน ทำให้โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองสะอาดไร้มลพิษ สิ่งแวดล้อมดีขึ้นค่ะ
กิจกรรมการเก็บขยะในครั้งนี้นะคะ สามารถเสริมสร้างให้น้องๆ กลุ่มเยาวชนผู้ใหญ่มีความสามัคคีกันค่ะ แถมยังสามารถทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยสะอาดน่าอยู่อีกด้วยค่ะ น้องๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
เย้
โตขึ้นผมจะเป็นเด็กดีเหมือนพี่ๆครับ
พลังเยาวชนที่เห็นในวันนี้คือพลังบริสุทธิ์ที่มาจากใจเกิดจากความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน เพื่อจะให้หมู่บ้านเกิดความสันติสุขในการร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆอย่างเช่นกิจกรรมเก็บขยะกิจกรรมเล่นกีฬากิจกรรมทำความสะอาดมัสยิดโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยครับ อย่างน้อยที่สุดแล้วเยาวชนจะได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดและห่างไกลอบายมุขต่างๆคนเราก็จะมีความคิดที่ดีความคิดที่จะมาร่วมสร้างสรรค์สังคมชุมชนในการร่วมกิจกรรมมีความรักความสามัคคีในชุมชนมากขึ้นครับ ขอขอบคุณน้องๆเยาวชนทุกคนที่ออกมาทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคมเพราะ เยาวชนคือแกนหลักของสถาบันครอบครัวเพื่อจะนำความเจริญสู่ประเทศชาติต่อไปครับผม
วันนี้ได้ไปเก็บขยะในหมู่บ้านกับน้องเยาวชนชอบมากเลยค่ะ ในหมู่บ้านไม่ให้มีขยะให้สะอาดให้ดูสะอาดตาสะอาดใจค่ะ จะชวนหมู่อื่นทำเหมือนกับบ้านเราด้วยค่ะ
เรามีชุดบริการกิจกรรมพลเรือนนะครับลงไปในพื้นที่ชุมชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในชุมชนในหมู่บ้านหรือในโรงเรียนต่างๆนะครับเราก็พยายามเน้นในเรื่องของเรื่องความรักชาติก่อนที่เราเราอยู่ตรงนี้ได้มาทุกวันนี้เป็นเพราะอะไรถ้าเกิดว่าเยาวชนทุกคนได้รู้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับไม่ได้สิ่งที่ถูกบิดเบือนแล้วเนี่ยนั่นหลักการต่อยอดต่างๆเราก็สามารถที่จะกระทำได้อยู่ตลอดเวลาในทุกพื้นพื้นที่ครับผมพยายามลงไปให้หน่วยต่างๆที่ลงไปในพื้นที่ในพื้นที่ตรงนี้ความเป็นอยู่เราอยู่อย่างสังคมพาหุวัฒนธรรมมีหลากหลายเราก็พยายามจะนำสิ่งที่เด็กๆได้ได้รับรู้เช่นในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามสามารถที่จะร่วมกิจกรรมต่างๆนั้นได้ตามหลักศาสนาได้หมดทุกเรื่อง
กิจกรรมการจัดการขยะที่ดำเนินงานโดยเยาวชนกลุ่มนี้จากสายตาคนภายนอกอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พลังของทุกคนในชุมชนแห่งนี้ในการร่วมกันจัดการขยะจะถูกส่งต่อและถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นใหม่ต่อไปเกิดเป็นการทำงานที่ยั่งยืนและแสดงให้เห็นถึงพลังของคนรุ่นใหม่ในชุมชนแห่งนี้ที่พร้อมจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อบ้านเกิดของตนเอง ติดตามชมรายการ Gen Z อาสาได้ทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทางททบห้า ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ห้า ดอท เน็ต สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร